สวัสดีครับ ผมซิ่งบาโบนะครับมากันแล้วนะครับกับสัมมนาครับถ้าไม่ตายนะครับพันล้านนะครับผมใครเคยรู้จัก Demand Supply บ้าง ตอนที่ผมไปเรียนอยู่ที่ต่างประเทศก็ไปเรียนกับแซมไซเดนซึ่งเป็นต้นกำเนิดเลย พอได้เรียนปุ๊บนะครับได้ไป coaching ไปได้ไปเรียนอะไรต่างๆนะได้ฝึกฝนกลับมาที่ประเทศไทยครับ ปรากฏว่าไงครับ ไม่มีใครที่เทรด Demand Supply เลย แล้วก็ไม่มีใครรู้จัก Demand Supply ด้วยจนไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จนะครับจากการเทรด Demand Supply ได้ไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็ได้โอกาสนะครับในการที่จะเจออาจารย์เต้ยด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับย้อนกลับไปเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วแทบจะไม่มีใครเลยนะครับในการที่จะเทรด Demand Supply มันเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลย แล้วก็เรานะครับทุกคนในบาโวใช้ Demand Supply ในการเข้าเทรด ผมมีคำถามคำถามหนึ่งครับ ถ้าสมมติเราได้กำไรในทุกๆวันเลย ใครเป็นคนจ่ายเงินให้เราอย่างสม่ำเสมอครับอ่าเมีย <laughs> มีคนบอกเมียด้วย ผมก็คิดอยู่นะครับว่าเมียผมหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เมียผมจะได้อะ เขาบอกว่านะครับทุกๆครั้งครับที่มีการเทรดนะครับถ้าสมมติผมได้ลงทุนเสีย คนที่เทรดตรงข้ามกับผมเสียถูกต้องไหมครับ ทุกๆตลาดครับมีรายใหญ่คุมอยู่ forex ครับ หลายๆคนนะบอกว่าไม่มีคนคุมตลาดใช่ปะแต่ก็มีรายใหญ่ เช่น Major Bank Demand Supply คือความต้องการซื้อความต้องการขาย มันคือจุดครับที่มีปริมาณออเดอร์ของรายใหญ่อยู่ เช่น สมมติรายใหญ่นะครับเขามาส่งคำสั่งซื้อ เขาไม่ได้ส่งคำสั่งแค่ สอง หลอต สาม หลอต หรือ สิบ หลอต ยี่สิบ หลอต แต่เขาส่งคำสั่งนะครับเป็นแสนแสนหลอตนะครับหรือล้านล้านหลอตในการที่จะดันราคาขึ้นไปหรือว่าดันราคาลงมา เพราะฉะนั้นครับออเดอร์พวกเนี้ยมันก็จะกองอยู่ณระดับราคาใดราคาหนึ่ง จนเกิดเป็นโซน Demand Supply โซนตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับโซนที่ออเดอร์ของรายใหญ่นะครับมันกองอยู่เนี่ยแหละครับเราต้องมาหานะครับต้องต้องมาวิเคราะห์ และมันก็ต้องมีกระบวนการครับในการที่จะหาทำไมต้องใช้ Demand Supply นะเพราะว่ารายใหญ่เป็นคนนะครับที่ส่งคำสั่งซื้อคำสั่งขายนะแล้วเป็นคนที่ต้องทำกำไรจากตลาดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในด้านเดียวกับรายใหญ่นะครับก็คือการเทรดในด้าน Demand Supply นั่นเอง แล้วก็การเทรดตามรอยของ Demand Supply นะครับเราจะมีจุดซื้อจุดขายที่ชัดเจนครับ เช่น เราจะรู้นะครับว่า Entry เท่าไหร่ เอส แอล เท่าไหร่ ที พี ที่เท่าไหร่ เราจะรู้เลยนะว่ารายใหญ่ซื้อที่ตรงไหนนะครับแล้วก็รายใหญ่ขายที่ตรงไหน สุดท้ายครับจะมี Risk Reward Ratio ที่สูงมากๆ เอาอันแรกก่อนนะครับ ไอ้อันแรกนะครับที่เราเข้ากับเข้ากับรายใหญ่นะครับ มันจะทำให้ให้win rate เราสูงนะครับ หรือว่าโอกาสชนะเราสูงขึ้น และอันที่สามครับ risk reward ratio สูงครับ risk reward ratio หมายความว่าไงครับ หมายความว่าสมมติเราเสี่ยงนะครับ สมมติเราเสี่ยง หนึ่ง และได้ สาม ก็เท่ากับว่า risk reward ratio เรา หนึ่ง ต่อ สาม สมมติเราลงทุนไปนะครับ หนึ่งพัน บาท เราได้มา สามพัน บาท อันนี้ก็คือ risk reward ratio นะครับที่สูง การเทรด demand supply ครับทำแบบนั้นได้เลยครับนะครับ แล้วก็ทำให้การเทรดมันมี risk reward ratio สูงนะครับ แล้วก็เป็นการเทรดนะครับที่คุ้มค่ามากๆ คนที่เทรด demand supply อย่างเรานอนหลับนับเงินอย่างสบายใจนะครับ
เข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงมีบัญชี เอ็กซ์ ที บี ยอดฝาก ห้าร้อย เหรียญขึ้นไป เข้ามาได้เลยนะคะ